สวัสดีค่ะ กลับพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับคลิปดูดวงตามราศีนะ เป็นคลิปดูดวงเกี่ยวกับคนที่จบไปแล้วนะคะ กับชาวราศีกุมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ ความคิดความรู้สึกของเขานะขณะนี้นะคะ ที่มีต่อชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูแนวโน้มของ outcome นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะคะ ก็ใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเปิดมาก่อนเนาะ ทั้งหมดสี่ใบนะคะ ก็ได้มาเป็นแบบนี้เลยนะ เรามีความรู้สึกว่าคนเก่านะ หรือคนที่จบไปแล้วของชาวราศีกุมค่ะ เขาค่อนข้างที่จะยังมีความคิดถึงชาวราศีกุมอยู่มากๆเลยนะ มีทั้ง สิบ เหรียญนะคะ คือ Ten of Earth นะ แล้วก็ Four of Earth ขึ้นมาเนี่ย เรามองว่าตัวเขายัง เรียกว่ายังเก็บเรื่องราว ความรักความรู้สึกของคุณมาคิดมาก ยังอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณมากๆเลย คือ Two of Water เนี่ย ก็คือเหมือนกับเปรียบเหมือนสองถ้วยเนาะ คือเขายังรู้สึกถึงความรักที่มีต่อคุณอยู่มากๆเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกยังไงเนาะ ใครเป็นคนที่ตัดจบความสัมพันธ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาเนี่ย แต่มองแล้วเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นอะไรที่ยังรู้สึกถึงกันค่อนข้างมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาดูความรู้สึกของเขานะคะ ณ ตอนนี้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรู้สึกของคนที่จบไปแล้วของชาวราศีกุมนะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ มีไพ่ Ace of Swords นะ Queen of Pentacles แล้วก็ Strength นะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะเรียกว่าเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกับการตัดจบปัญหาอะไรบางอย่าง ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเรียกว่าพยายามทำตัวให้มีความเข้มแข็งแหละ พยายามสร้างความมั่นคง มุ่งหน้าไปที่ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็ดูแล้วตัวเขาพยายามที่จะ manage เรื่องราวต่างๆ ให้มันเรียกว่าออกมาโอเคเนาะในชีวิตของเขาเนี่ย แต่ดูแล้วยังก็ยังยึดติดหรือว่ายังรู้สึกว่ามีใครบางคนที่ยังควบคุมสถานการณ์นี้อยู่ของเขานะคะ ซึ่งเรามองว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มีผลต่อหัวใจเขาเนาะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงต่อคุณนะ มีไพ่ Ace of Wands ขึ้นมาด้วยนะคะ Knight of Wands ค่ะ มีหนึ่งไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญค่ะ เขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยไม่มีเขาเนี่ย ตัวคุณก็สามารถที่จะอยู่ได้นะ แบบมีความสุขด้วย มีความมั่นคงในเรื่องราวของการงานการเงินนะคะ มีอะไรที่เรียกว่า สุขสบายแล้วอ่ะ จริงๆไม่ได้ ต้องการไม่ต้องมีเขาอ่ะ ตัวคุณก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วตัวคุณอาจจะมี choice มี option อื่นๆมากมายเลยก็ได้สิ่งที่เขาคิดอะนะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังมี passion ต่อคุณอยู่ ยังรู้สึกว่า เอ่อ ยังรู้สึกดีๆ หรือว่ายังรู้สึกหวนนึกถึงคุณอยู่เรื่อยๆเสมอๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ แล้วความรู้สึกของตัวคุณที่มีต่อเขาล่ะคะตอนนี้นะ King of Pentacles นะคะ The Empress มันดูแล้วขึ้นมาเป็นพลังงานความมั่นคง ความรู้สึกรัก ความรู้สึกที่แบบพร้อมจะเติมเต็มมากๆนะคะสำหรับตัวคุณนะ ซึ่งเรามองว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณ น่าจะรู้สึกว่ามีความเสียดาย แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นไพ่ของความเสียดายอะไรเลยนะ แต่คือมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างโอเคมากในความรู้สึกของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ แนวโน้ม outcome นะคะ ของความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีแปดถ้วยขึ้นมานะ มี Knight of Swords กับหัวนะคะ แล้วก็สิบถ้วยค่ะ เรามองว่าหลายๆคนน่ะจะเลือกที่จะเดินออกจากปัญหาอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะแก้ไขหรือว่าเพื่อที่จะมุ่งหน้า move on ต่อไปนะคะ แต่มีไพ่สิบถ้วยขึ้นมาแบบนี้เนี่ย บอกเลยว่ายังมองเห็นถึงความที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาเป็นแบบคนใกล้ชิดหรือว่ากลับมาเป็นคนที่หวังดีซึ่งกันและกันนะคะ มันจะเป็นวิธีการที่แบบละมุนละม่อมเนาะ แบบเป็นอะไรที่มันอาจจะกลืนมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แนวโน้มนะ มันจะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าเขาจะ take action อะไรไหม มีไพ่ Queen of Wands นะคะ ขึ้นมา มีไพ่ The Star ขึ้นมานะคะ มีไพ่ Judgment นะ เรามองว่ามันจะมีการเรียกได้ว่าวนกลับละกันของเขา มันจะมี take action มี action อะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นอะไรที่คุณรู้สึกได้ว่ามันเหมือนเป็นความหวังใหม่ๆ เป็นอะไรที่คุณอาจจะจับต้องได้มากขึ้นเนาะกว่าเดิมกว่าที่ผ่านมานะ แล้วก็คุณรู้สึกได้เลยว่านี่แหละคือมันเป็นเหมือน คนที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคู่กันน่ะ มันก็จะสามารถวนกลับมาหากัน หรือว่าถ้าเกิดว่า สิ่งที่เราทำมาเป็นกรรมหรือเป็นอะไรหมดลงเนี่ย มันก็แยกย้ายกันไปเป็นปกตินะคะ มันทำให้คุณนึกถึงตรงนั้นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะว่า แนวโน้มเป็นยังไง เอาคำนะ มีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ มีไพ่ King of Wands ขึ้นมาค่ะ เก้าดาบนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้สึกว่า จุดจบของความสัมพันธ์หรือว่าแนวโน้มในการที่จะไปต่อมันก็ยังมีอยู่ คุณมองเป้าหมายความสำเร็จไปที่เดียวกันนะคะ แต่ยังมีความกล้าๆกลัวๆวิตกกังวลใจ คิดมากนอนไม่หลับ รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นแบบนั้นได้จริงๆหรอ แต่ทั้งที่คุณสองคนมี passion ร่วมกันมากๆนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะต้องเป็นในเรื่องราวของการศึกษากันไปหรือว่า เอ่อสิ่งที่ต่อจากนี้อะที่คุณจะคิดแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันนะคะ เดี๋ยวเราขอดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมดีกว่านะ ว่าจะเป็นยังไงนะ มีไพ่ Wings ขึ้นมานะคะ อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยนะ เรามองว่าการที่คุณกับเขาเนี่ยจบกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นในเรื่องของ เอ่อความคาดหวังของใครของคนรอบข้างมาเกี่ยวข้องไหม แต่ณเวลานี้นะบอกเลยว่าคุณมองเพียงเป้าหมายของคุณเท่านั้นนะคะ แล้วก็ อะไรบางอย่าง เราก็ต้องพิจารณาเนาะว่ามันเหมาะสมหรือคู่ควรกับตัวของเราหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเขากลับเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เป็นในแบบที่เราต้องการ หรือว่าเขามีการปรับปรุงตัวให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้น มันสามารถปรับตัวอยู่ด้วยกันได้เนี่ย ก็สามารถที่จะไปกันต่อได้เนาะ แต่ถ้าไม่เนี่ย มันก็อาจจะลงเอยแบบเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็น Crystal Card กันนะคะ เป็นคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมนะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ คนที่จบไปแล้วนะ Oneness นะคะ Letting go บอกเลยว่าอย่ายอมแพ้นะคะ Love ว้าว ขึ้นมาเลยนะ ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ อยากให้คุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คือไม่ต้องกลัวในการที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา หรือว่าการที่จะทำอะไรบางอย่างเนาะ แสดงออกเลยค่ะว่าตัวเราต้องการอะไร มีจุดยืนยังไง แล้วก็อยากให้ความรักไปในทิศทางไหนนะคะ คุณสามารถที่จะแสดงมันออกมาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีอะไรที่มีผลนะคะ ต่อจิตใจของชาวราศีกุมนะ คนเก่าๆของคุณหรือเปล่าที่เรากำลังพูดถึงอยู่ อาจจะเป็นชาวราศี เมษนะคะ ลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมนะ ประมาณนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลาสัปดาห์ที่เขาจะติดต่อมาเนาะ หรือช่วงวันที่นะคะ ดูเป็นวันที่นะ ประมาณวันที่ แปด สิบแปด ยี่สิบแปด ได้นะคะ วันที่ สิบ นะคะ ยี่สิบ สามสิบ ได้ แล้วก็วันที่ เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ